ถ้าคน INFJ คบกับคน INFJ จะเป็นยังไงกันบ้าง
ต่างคนต่างเข้าถึงกันยาก
เขาอารมณ์เหมือนแบบส่องกระจกหากันอะ
ไอ้นั่นมันก็มีกำแพงใส่เราอะเราก็แอบมีกำแพงใส่เขาอะแล้วถ้าเกิดทางทฤษฎีล่ะ
มันก็จะมีทั้งข้อที่เป็นข้อดีกับจุดที่ควรระวังเนาะที่เข้ากันได้เนาะไม่ว่าจะเป็นความลึกของความคิดของคน INFJ เนาะเพราะว่าคน INFJ เขาเป็นน้อง NI เนาะที่เป็นฟังก์ชันตัวแรก ก็มีแนวโน้มว่าเขาจะสามารถตีความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดหรือการกระทำบางอย่างของอีกฝ่ายได้ดี ถ้าเป็น NI ในรูปแบบ healthy นะสามารถตีความได้แบบไม่ต้องพูดเยอะอะจะทำให้แบบเข้าใจกันได้ไม่ยากเลย อารมณ์เหมือนเราได้เจอคนที่เข้าใจในตัวเราลึกๆได้อีกมุมนึง แต่ส่วนด้านที่ต้องระวังอ่านตีความผิดหรือเปล่ามันอาจทำให้เราเข้าใจกันผิดได้ อย่างเช่น ถ้าเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายทำไมรู้สึกเงียบหายไปเลยช่วงนี้ เขาอาจจะไม่รักเราเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้คือการตีความผิดเนาะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะเขาอาจจะงานยุ่งหรือเหนื่อยมากๆก็ได้ แนะนำว่าให้หันหน้าเข้ามาคุยกัน แล้วอย่างที่สองที่เป็นข้อดีมากๆ คือต่างฝ่ายต่าง take care ให้ความสำคัญซึ่งกันและกันได้ดีมากๆ เขามีฟังก์ชัน FE ที่เป็นฟังก์ชันรองเหมือนกันไง เขาก็อยากจะให้อีกฝ่ายมีความสุข อีกฝ่ายก็อยากจะให้เรามีความสุข ซึ่งมันเป็นคู่รักที่ดูเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆเลย ยิ่งถ้าเป็น FE ที่ healthy เนี่ย คือจะเป็นอะไรที่เข้าใจหวานนุ่มละมุนน่ารักมากๆ แต่ถ้าข้อควรระวังล่ะ คือบางทีเราจะไม่กล้าพูดปัญหาตรงๆ เพราะเรากลัวอีกฝ่ายเสียใจ หรือว่ากลัวอีกฝ่ายเสียความรู้สึก ก็จะเก็บเอาไปปรับและคิดคนเดียวด้วย ไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมา อาจจะทำให้เกิดการสะสมขึ้นมา ถ้าเราไม่หันหน้ามาคุยกัน อาจจะถึงทางตันได้เนาะข้อที่3ก็คือข้อที่ดีมากๆ สามารถเป็นเพื่อนคู่คิดที่ค่อนข้างดีมากเลย เพราะว่าเขามี TI ที่เป็นฟังก์ชันตัวที่ 3 เหมือนกัน ถ้าเป็น TI ที่พัฒนาแล้วอ่ะก็มีแนวโน้มที่จะเวลาคิดอะไรเห็นอะไรก็จะคิดให้มันถี่ถ้วนก่อนอ่ะที่จะพูดความรู้สึกออกมาได้อย่างดี บางทีก็อาจจะมีเข้าใจในวิธีคิดที่คล้ายๆกันอ่ะเพราะว่าแบบเธอคนนั้นคือฉันอีกคนแต่จุดที่ต้องระวังถ้า
จริง
TI กับ TI ของ INFJ มาเจอกันแล้วเป็น unhealthy หรือว่าในช่วงเวลาที่เครียดอาจจะตีความหรือตัดสินใจอะไรไปเอง โดยการที่ลืมความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ความรู้สึกของอีกฝ่ายก็ได้ ส่วนข้อสุดท้ายจุดที่ดีมากๆเลยก็คือต่างฝ่ายต่างมีมุมส่วนตัวให้ซึ่งกันและกันเนาะก็เป็น introvert ท่านหนึ่งเนาะต้องการใช้พลังงานในมุมส่วนตัวก็คือเป็นตัวเองได้เลย แต่ถ้าเกิดเขามีการทะเลาะหรือความกดดันก็มีแนวโน้มที่ต่างฝ่ายจะเก็บตัวแล้วเข้าไปอยู่ในมุมของตัวเอง เริ่มไปทำอะไรที่ happy มากกว่า จนบางเคสถ้ามันหนักมากๆทับถมไปเรื่อยๆอาจจะ door slam ไปเลยก็มี
ว้าย
ถ้ามีคนถามว่า INFJ คบกับคน INFJ ด้วยกันได้ไหม ตอบเลยว่าได้สิ่งที่เราพูดไปวันนี้
ได้
ส่วนไหนที่เป็นจุดด้อยอะสามารถเอาไปปรับแล้วหา balance ตรงกลางของความสัมพันธ์ให้เจอ แค่นี้ก็สามารถที่จะคบกันได้ราบรื่นแล้วเนาะ
ใครที่แบบยังหา balance ไม่ได้อะก็ลองทักมาปรึกษาเราได้เลย มีบริการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ด้วย MBTI และฟังก์ชันใครอยากจะหา type ก็สามารถทักมาได้นะ
เดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดต่างๆไปให้ ใครเป็นคน INFJ ที่กำลังคบกับคน INFJ อยู่บ้าง หรือว่าอยากจะดู type อื่นๆ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ